มา unbox ของกันค่ะ นี่นะคะ
มันจะงงกินอีกแล้ว เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว
อุ้ย
ตายเราอะตาย
เหมือนจะอะไรดู นี่สกุชชี่ ทุกคนเป็นสกุชชี่ สโลมากเนี่ยทุกคน กลิ่นหอมมาก เป็นเนื้อมูสอะ
ไหมอะไอ้ใบเสียใบเยอะจริงๆอะแบบยังกลัวอยู่เลยอะ
เป็นรสช็อกโกแลตนะ
แล้วลมแรงด้วย
ขออนุญาตนะ อืม
สองวันที่สาม
อืม เป็นเนื้อมูสแต่ทุกคน เหนียวมากเลยอะ ค่อยๆเปิดทุกคนค่อยๆแกะออกมา
ทอดไม่ได้ เนี่ย ทอดอ่ะ
เล็กมาก
ทอด
ราคาหกสิบบาท ไปแข็ง ต้องระวังหน่อยนะไม่งั้นมันจะขาด อ๋อ โอ้ยสกุชี่ดู
พี่สาวกรู้ป่ะเนี่ยว่าโรงงานอ่ะ
สโลว์มาก
ไม่มีใครรู้เลยฮะแซมมันโทรหาพี่ป่ะ
กลิ่นหอมมากเป็นกลิ่นช็อกโกแลตเลย
มันจะให้บัตรจีสายสัญญาณอยู่มันมันสายสัญญาณ
จริงนะ กลิ่นช็อกโกแลตเลย
แล้วบัตรจีเป็นแล้วก็มันเป็นไอ้หัวแจ็คสองข้างเลยเนาะเนี่ยแบบเนี้ย
สโลว์มาก
เนี่ย
เนี่ยทุกคน
ไม่ซื้อสำเร็จรูปมา
บีบเล่นคลายเครียด
ไม่รู้ทำไมมันไม่ซื้อสำเร็จรูป มันพ่วงมาอย่างละเส้นเหรอพี่สีแดงเส้นสีขาวเส้นเหรอ อ๋อแล้วก็รถก็พ่วงกันมาเหมือนกัน
เอ๊ะมานะคะ
รถก็แบ่งมา
โอ้ย เป็นสกุชชี่ช็อกโกแลตนะคะ
นั่นไง
ว่า อืม
สโลว์มาก เหนียวนะทุกคนเหนียว
อ่า
เป็นสกุชชี่เนื้อมูสนะคะ เหมือนบราวนี่เลยทุกคน
เนี่ย
เป็นปังกลมช็อกโกแลต
คีย์บอร์ดหายว่ะ
นะคะ
เอ้ย ก้อย
แล้วข้างหลังก็จะบูดบูดเหมือนกัน
คีย์บอร์ดหาย
มันก็ได้แต่
ค่ะ
เออ
ดาวมันก็จะไม่เป็นสเตอร์ไง
สโลว์
มีสร้อยแกะปะเนี่ยเอาคีย์บอร์ดแล้ว
มากค่ะ
มีสร้อยแกะ
ข้างหน้าก็จะเป็นแบบมูนๆนะคะ ข้างหลังก็จะมูนเหมือนกัน มูนทั้งหมดเลยค่ะทุกคน
กูเห็นมีโครงการเนี้ยอยู่บ้านนั้นหรอก
ห้ามวางไว้อย่างนี้เดี๋ยวฝุ่นติด
ไปเอามาเลย
มาดูความสโลว์กันค่ะ
รีบปิดมาเลยใช่ไหม
ที่ว่ามันน่าจะให้น้ำได้เนี่ย
ฟื้นตัวเร็วอยู่นะ
ไม่ได้แต่ขึ้นเยอะไม่ได้ไงพี่พอขึ้นเยอะปุ๊บมากลางโอ้โหพออีกวันนึงนะเจอนะมันร่วงเลย
บ๊ายบายค่ะทุกคน